เป็นประวาตก็เมื่อตอน4แปดลคะค่ะตรวจร่างกายมีตาเริ่มผ้ามัวก็เลยไปตรวจร่างกายกรตรวจใช่ก็ตรวจวพบน้ําตาล300กว่าต้องไปพบคุณหมอทุกๆก,ก,กี่วันก็ตะก่อนนี่คือทุกเดือนเลยทุกเดือนด,ดีขึ้น,น<ะ>ไหมครก็งานได้ไม่ค่ะก็ทํางานได้ทานยาก็อยู่ได้พะยานานกว่าจะดีขึ้น ต่มีความดันด้วยมีปวดหัวด้วยก็คือทานยาทีก็เป็นชุดๆเลยเยอะมากจนคนมองว่าโอ้จะไมถือยาเยอะจังหมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องทานยาตลอดชีวิตเราก็ต้องรักตัวเราเองจากการที่ทานอาหารเราก็ต้องควบคุมถ้าเราอยากดีขึ้นก็เลยเป็นอย่างนี้มาปีห้าสามมาเสร็จแล้วทานยาควบคู่กับบิมไปด้วยด้วยใช่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมตามที่หมอสั่งแต่มีบิมเพิ่มขึ้นมาใช่ค่ะ มารู้สึกว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งแรกเลยที่เริ่มรับประทานบิมน้ำตาลร้อยแปดสิบเจ็ดสามร้อยกว่าลงมาเหลือร้อยไม่ใช่สามร้อยกว่าก็คือตั้งกับปีสี่แปดที่เรารู้ทีแรกใช่แต่เริ่มทานครั้งแรกตอนที่น้ำตาลร้อยแปดสิบประมาณวันที่สิบแปดตุลาครับค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็สองเดือนพอหมอนัดไปน้ำตาลก็เหลือร้อยหนึ่งแสดงว่าทันวาเหลือหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะแล้วพออีกสองเดือนหมอนัดมาก็แปดสิบเจ็ด กุมภาเหลือ87ค่ะดีใจไหมครับก็ดีใจสิคะจะได้ไม่ต้องทานยาเป็นกระสอบใช่ไหมแต่ระหว่างนั้นก็ยังทานยาใช่ยาที่ก็ให้มาก็ทานแต่หมอก็จะลดลงเรื่อยๆจากหมอลดปริมาณใช่จากเช้ากลางวันเย็นก็เหลือเช้าเย็นพอครั้งสุดท้ายที่87ก็เหลือครึ่งเม็ดก่อนนอนอย่างเดียวใช่แล้วก็พออาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าควบคุมอาหารและน้ำตาลจะอยู่ได้ระดับนี้ก็จะขอทดลองหยุดยา เมื่อวันที่30มีนาแล้วพอไปเจาะเลือดครั้งสุดท้ายวันที่8มิถุนานน้ำตาลเหลือ81ก็คือสรุปและปิดบัญชีไม่ต้องทานยาเบาหวานต่อความดันก็ลดลงด้วยทุกวันนี้ก็ปกติ120 2> 120 1 2 0 8 0 1 2 0 8 0ก็ยังบิมอยู่ใช่ทุกว,วันนี้ถึงหมอจะงดยาเบาหวานพี่ก็ยังบิมอยู่เหมือนเดิมน้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณั้ง70กว่าได้ครับ71 72ม73มาอยู่ในช่วงนี้นะครับ ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสักสามเดือนน้ำหนักผมลดลงมาเหลือห้าสิบเก้าพอนหนักมันลดตาก็เริ่มผ้า mm. เหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลย mm. หมอกที่หมอกทึบๆอะ่ะช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ยมันแบบว่ามองไปเนี่ยมันผ้าไปหมดเลย mm. แล้วผมรู้สึกเพียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอดไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับปรงงกนั่งสับปรงโงกตลอดพอเล่าอาการให้ในแพทย์ฟังครับ ในแพทย์เขาบอกว่าสงสัยจะเป็นเบาหวาน <S <S พอเช็คเลือดออกมาเนี่ยก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ยค่ามันอยู่ที่ประมาณห้าร้อยถ้ากี่แคปซูลครั้งแรกก็ครั้งแรกนี่กลางคืนเนี่ยก่อนนอนในสองแคปซูลเชา้านี่สองแคปซูลหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักช่วงช่วงเดือนแรกนะเริ่มลดละ ลดมาเหลือร้อยเจ็ดสิบกว่าเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะครับหมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่ร้อยสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่ไม่ใช่ร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่โอ้โหแล้วอยู่ระดับนี้ยอืทั้งหมดหกเดือนเจ็ดเดือนมาแล้วอืบางเดือนนี้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไปอืบางเดือนไม่ถึงร้อยครับเดี๋ยวนี้นะคร ผมเหมือนว่าผมาอายุสี่สิบอะหี่คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรงไม่มีแรงล่าอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมดเออไอ้กว่าคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยเนะยแล้วเอเอแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวอย่างนี้เป็นไหมฮะไม่เป็นละฮะใสใสชัดเลยครับมองอะไรก็ชัดนะฮะคุณทวีวันนะครับปวดหลังปวดขา ความดันเบาหวานเป็นมานานหรือยังครับปวดหลังปวดหลังก่อน้วกันเริ่มจะปวดหลังก่อนปวดหลังก่อนเพราะสาเหตุปวดข้างเดียวนะคะตรงข้างขวาตรงกลางเลยตรงกลางกล้ามเนื้อลางหลังค่ะอเพราะสาเหตุอะไรทราบไหมครับสันนิษฐานก็ไม่ทราบเหมือนการอยู่ๆก็ปวดขึ้นมาเมื่อยๆเป็นปวดแล้วเวลานั้นมันแบบปวดจี๊ดจี๊ดน่วงๆใช่แล้วมันเดินตัวแข็งเลยค่ะ เดินตัวแข็งเลยก้มเป็นยังไงฮะก้มได้ไหมฮะไม่ได้เลยตัวแข็งเดินตรงเลยแล้วก็เวลานั่นเอี้ยวหน่อยมันก็โอ้โหทรมานมากไปผิดท่าผิดทางอะไรหรือว่ายกของไม่เคยยกค่ะไม่ยกของด้วยยืนจริงก็เจ็บเลยว่าไหเจ็บแล้วทํำยังไงเป็นมารู้สึกเกือบห้าปีนะคะรักษามาตลอดคือปวดตลอดเวลาค่ะไม่มีแบบไม่บางทีไม่มีเป็นแบบว่ายังไงอะบางทีสามวันสี่วัน มันก็หายไปแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นอีกแล้วอยู่ดีก็มาอีกค่ะเป็นอีกไม่รู้สาเหตุแล้วก็ตามมาปวดขาไหมยังยังตอนนั้นยังปวดนักษาอยู่แล้วพอดีก็ไปโรงพยาบาลหมอก็เอ็กซเรย์อะไรก็ไม่เป็นอะไรอหมอบอกไม่เป็นอะไรสงสัยจะกระดูกสัหลังก็ไม่ได้ไม่มีอะไรค่ะครับหมอบอกสงสัยจะเป็นอะไรกระดูกกระดูกเสื่อมอะไรเงี้ย ก็อาิฐานอย่างเดียวค่ะอืมทาให้ไปกดทับเส้นประสาทหรือเปล่าฮะไม่ไม่พูดอย่างนั้นบอกก็ลอกเสื่อมเอายาไปทานสักพักยาเสกยาอะไรพวกนี้นละค่ะอือ่ะก็ไม่หายละไม่หายแล้วพอสักพักหนึ่งก็พอดีเหมือนก็หลายนานเหมือนกันนะเกือบสองปีเกือบสองปีพอดีไปเจอพักพวกอาจารย์เนี่ยค่ะครับเขาก็บอกว่าพี่ไม่ ยังไงพี่ใหม่ลองเอาตัวตีชมปูไปกินแล้วถ้าพี่หม่กินแล้วไม่หายนะผมไม่เก็บตังค์กินไปเลยใครฮะช่วยบอกด้วยฮะเดี๋ยวผมจะไปหาด้วยฮะไม่เก็บตังค์เดี๋ยวอาจารย์สุรทินค่ะเอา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 อาการแรกก่อนนะนี่แหละปวดหลังนี่ปวดหลังเสร็จแล้วความดันโลหิตมาตอนไหนฮะที่หลังมาตอนหลังบาหวานละมาหวานที่หลังสุดมาตรวจพบรุนแรงแค่ไหนครับก็ความดันเท่าไ ความดันตอนนั้นร้อยแปดสิบค่ะหมอยังว่าโอ้ยความดันสูงก็ผ่าสามเดือนไปทีโรงพยาบาลนะคะก็ต้องไปตรวจเป็นการไปตรวจสุขภาพไปตรวจสุขภาพไม่ได้เกิดจากเจ็บป่วยอะไรไปใช่ไหมฮะไม่เคยไม่เคยเป็นสุขภาพแข็งแรงมากไม่เคยเป็นอะไรเลยแข็งแรงอะไรล่ะบอกปวดหลังก็ไม่ตอนแรกมันไม่เป็นนี่ฮะมันเป็นทีหลังแต่เป็นมาสี่ห้าปีอ๋ออ่ะเสร็จแล้วตรวจเจอความดัน หัวใจมีไหมหัวใจไม่มีไม่มีคแล้วเบาหวานเบาหวานมาทีหลังเนี่ยเมื่อเดี๋ยวก่อนพุทิกาเนี่ยผ่านมาเนี่ยค่ะก่อนนั้นก็ไม่มีก่อนนั้นน้ำตาลก็ปกติแล้วฮะปกติอยู่ๆน้ำตาลขึ้นหมอบอกโอ้ยคุณไปทําอะไรมาเนี่ยหมอหมอด่าเลยค่ะหมอด่าเลยก็ถูกแล้วฮะหมอพักจัดอายุหกสิบสองค่ะตรวจสุขภาพเป็นประจําทุกปีไหมฮะ ก็ตรวจค่ะยืนยันว่าแข็งแรงแข็งแรงไม่มีโรคไม่มีเลยวิ่งได้สบายเดี๋ยวพอเป็นขึ้นมาไปไม่ได้เลยค่ะเดินก็ไม่ใช่ไม่เป็นนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองปรึกษาอาจารย์ครับอาจารย์ครับปวดหลังอยู่ดีๆก็ปวดโดยที่เอ็กซเรย์ไม่เจอก็หมอก็คาดเดาว,ว่าอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้เพราะตามอายุอะฮะโดยเฉพาะผู้หญิงซึ่งอ,อ,อะไรอะไรมันจะขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเพศ ซึ่งในวัยที่เราผ่านวัยทองมาเนี่ยฮอร์โมนมันก็ค่อยๆหมดไปแต่อันนี้เนื่องจากหมอไม่ได้วินิจฉัยอย่างแท้จริงว่าเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมจริงๆหรือไม่ใช่ไหมฮะมันก็มีเหมือนกันที่กล้ามเนื้ออาจจะอักเสบ<อ>ที่เราไปเอี่ยวตัวผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอันนี้มันตามอายุอนะคะแล้วเนะบาหวานที่เพิ่งตรวจพบคือคนที่น้ําหนักเยอะเนี่ยความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานมีเยอะอ นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จำตามมาทีหลัเร็วช้าไหมฮะอาจารย์ครับเพราะว่าจากของคุณใหม่นี่คือเพิ่งมาตรวจเจอค่ะตรวจมาตลอดไม่เคยขึ้นเลยใช่ไหมฮะไม่เคยค่ะก็ก็เพอเอินความดันก็พบใช่ไหมฮะซึ่งมันน่าจะมาพร้อมๆกันนะเข้าใจว่านะคะความดันกับเบาหวานเนี่ยคืออันนี้สาเหตุอาจจะมาจากที่น้ําหนักตัวที่ที่เยอะเริ่มต้นพอปวดหลังก็เลยอยากจะ หายก็ไปปรึกษาเรื่องของบิมใช่ค่ะใครใครให้คำตอบนะฮะหมายความว่าไงใครใครบอกว่าอาจารถุลทินค่ะอาจารย์ชูทินบอกว่าทานตัวนี้ให้ทานให้ทานสีชมพูอืก็เลยทานสีชมพูรู้สึกตอนแรกเช้าเม็ดเย็นเม็ดแล้วพอวันที่ห้าก็เช้าสองเย็นสองเลยค่ะหลังจากนั้นห้าวันให้เช้าสองเย็นสองค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ทานมาประมาณทักสามกระปุก มันก็ดีขึ้นดีชมพูหมดเลยค่ะมันก็มันก็รู้สึกมันดีขึ้นน่ะแล้วก็มาที่ที่บริษัทนี่ค่ะมาฟังด็อกเตอร์พูดก็เลยมันจะสีกระปุกแล้วแล้วก็เลยหยุดหยุดตัวสีชมพูอ่ะเปลี่ยนเป็นสีเขียวตอนหยุดนี่หายยังครับยังค่ะแต่ก็ยังเป็นน้อยไม่เยอะเหมือนตอนไม่หงุดใช่ไหมใช่ค่ะมันมันก็ดีกว่าเก่าเยอะละค่ะปวดหลังปวดอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกอยากจะหายปวดหลัง่อนใช่อยากหายปวดหลังเสร็จแล้วก็เริ่มทานสีเขียวสีเขียวจนอีกกี่กระปุกผ่านไปถึงอีกประมาณ่กระปุกกินเนี่ย4ปุกช้า2เย็น2เลยอะดช้า2เย็2นะะ2เลยค่ะก็รู้สึกเอ๊ยเป็นอะไรมันปวดขาปวดขาไปข้างนึงข้างซ้ายทีนี้เป็นข้างซ้าย,าายปวดตั้งแต่ข้างบนเนี่ค่ะลงข้างล่างเลยเดินไม่ได้เลยอ่ะพอทานสีเขียวค่ะ สี่กระปุกผ่านไปกับปวดขาซ้ายปวดขาก็เลยนึกไงไม่รู้ไปกินสีชมพูอย่างยิ่งปวดใจเลยค่ะกินสีชมพูพเอากลับไปกินสีชมพูใหม่กินคู่เลยนี้ไม่รู้เลยกินคู่เลยโอ้อาจารย์พิเชษตอบได้เลยฮะในช่วงที่เปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีขเขียวอ,อาการยังไม่หายดีทีเดียวะนะครับเปลี่ยนเร็วไปเปลี่ยนเร็วไปนิดหนึ่ง น่าจะต่อสักพักหนึ่งแล้วการเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนพวดพราดนะครับผมว่ากินแต,แต่เมื่อกี้บอกว่ากินคู่กัน <c oughs> ก็ถูกแล้วนะฮะแต่ผมคิดว่าเปลี่ยนเร็วไปนะครับ <c oughs> ตัวสีชมพูเนี่ยมันจะลดอาการอักเสบ <c oughs> มันจะลดเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดอาการปวดทั้งหลายแหล่นี่นะครับตรงเงินข้างกว่าตัวสีเขียวตัวสีเขียวมันไปสร้าง Inter ok 17, อินเตอร์ลูคินสิบเจ็ด th สิบเจ็ดเพราะนะั้นอาการปวดมันจะปวดขึ้นขึ้นปวดขึ้นแต่ว่าที่เราให้กินก็เพราะว่านอกจากท h สิบเจ็ดที่มันสร้างขึ้นแล้วมันสร้าง th หนึ่งแล้วก็สร้าง t ex, ร็กคือไปอสร้างระบบภูมิต้านทานให้กับร่างกายให้เราไม่ติดเชื้อราบแบคทีเรียไวรัสแม้กระทั่งม,มะเร็งก็เป็นตัวที่สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเพื่อเราจะได้มีชีวิตยอยู่ถึงร้อยปีอย่างมีความสุขนะครับ แต่บังเอญเรามีอาการแพ้ภูมิตัวเองอยู่ไม่รู้รตัวโดยคือ,ค,อคือรู้ตัวแต่ไม่รู้ว่าเป็นแพ้ภูมิตัวเองอนะก็คือการอักเสบนี่แหละซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากอินเอร์กินวนนสิเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วเยอะเป็นปกติอยู่แล้วพอกินสีเขียวมันก็สร้างเพิ่มขึ้นเพราะฉนั้นตอนนี้หยุดสีเขียวเลยครับหยุดเลยนะถ้าตอนนั้นก็อยู่คหยุดแล้วมากินสีชมพูใหม่เสริมด้วยน้ำมังคุดอาการจะหายไปภายใน อาทิตย์สองอาทิตย์ดับอ๋อน้ำพุทคขับน้ำพุทธแล้วก็สีชมพูตอนนี้หายดีแล้วตอนนี้รู้สึกทานสีเขียวทั้งหมดกเกือบติดกระปุกแล้วไม่เจ็บไม่ปวดมันก็มีนิดหน่อยนานเป็นทีค่ะนานเป็นทีค่ะแล้วความดันกับเบาหวานเป็นไงความดันรู้สึกหมอบอกปกติค่ะกลับมาปกติแล้วเป็นเพราะน้ําหนักลดด้วยป่ะฮะก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ต้องคุมน้ําหนักหน่อยค่ะแล้วเบาหวานล่ะครับเบาหวานรู้สึก อีตอนที่หมอบอกว่าเป็นเบาหวานก็เลยเอาตัวสีฟ้าไปทานด้วยปรากฏว่าไอ้ที่ปลายเท้ามันชกามันดีขึ้นค่ะมันดีขึ้นครับที่ปลายเท้าชาเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับอาจารย์อ๋อสาเหตุก็เกิดจากหลอดเลือดอะนะฮะมันมันเกิดพยาี่สภาพเนื่องจากน้ําตาลในเลือดสูง เพราะฉะนั้นก็เลือดไปเลี้ยงปลายประสาทไม่เพียงพอครับนั้นปลายประสาทก็นําความรู้สึกไม่ค่อยได้เหมือนจะก่อให้เกิดชาเวลาที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีไปจะเดินชนเราจะเดินชนอะไรเนี่ยเราจะไม่รู้สึกหรือมีบาดแผลมีบาดแผลก็ไม่รู้สึกอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นรู้สึกหมดทุกอย่างแต่อะไรเจ็บไหมฮะแต่นานๆเป็นที บางทีเดือนนี้ไม่เป็นเดือนหน้าเป็นแต่เป็นน้อยค่ะแต่ตอนนี้ก็ทานนี่เนี่ยสีฟ้าตุงฟูหยุดไปละครับสีฟ้าแล้วก็กินตีเขียวด้วยเนี่ยกินอย่างนี้ทานยังไงดีับทั้งฟ้าและเขียวตอนนี้สิ่งที่ควรจะต้องทานก็คือว่าสีฟ้านะครับเพื่อที่ไปลดน้ำตาลนะครับแล้วก็ลดอาการที่ชาตามเท้าสีฟ้าเนี่ยมันจะไปลดสารที่ไม่เลยขาวหลังลงมา Mm hmm. สองตัวคือเ n f a เน h a i ลฟาอินเทอร์ฟรกมมาสารสองตัวเนี้เป็นตัวที่ไปโจมตีเบต้าเซลล์ Beta ของตับอ่อนโจมตีตับอ่อน mm hmm. ตับอ่อนก็คือตุกส่วนที่หลังอินซูลินเมื่อถูกโจมตีมันก็หลังอินซูลินน้อยลง mm hmm. ก็ไม่มีอินซูลินที่เอาน้ำตาลในเลือดไปใช้ใชเพียงพอ uh huh. น้ำตาลในเลือดก็สูงก็เป็นเบาหวาน S <S เขาก็มีการพบว่าไอสารสองตัวนี้เหมือนกันที่ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินถึงแม้ว่ามีอินซูลินอยู่แต่อินซูลินก็ไม่สามารถพาน้ำตาลไปป้อนเข้าไปในเซลล์ที่ต้องการน้ำตาลไปเผาเป<ล>พืงง่อการเผาไปในตับเป็นพลังงานเพราะนั้นน้ำตาลก็ยังอยู่ในเลือดเพราะมันมอเป็นเช่นนี้ก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่สองก็เป็นภาวะเบาหวาน,นสีฟ้าสีเม็ดตร่อวันนะครับ สถิติของที่อิตาลีทดสอบแล้วสองสัปดาห์4ี่เมตรวันลดน้ำตาลโดยเฉลีย่ย2 0อของกลุ่มอาสาสมัครที่ก่อนทดสอบบซึ่งก็เป็นแล้วก็ใช้ได้ผลดีมากแล้วก็เป็นสาเหตุที่อิตาลีจะนำเข้าไปจำหน่ายในยุโรปทั่วทั้งยุโรปคือทั้งฟ้าและเขียวทานคู่กันได้แล้วก็เขียวคืออย่างนี้ตัวฟ้าเนี่ยถ้าหากว่าทานต้องการทานระยะยาว ก็ขออนุญาตแนะนําว่าควรใช้สีเขียวร่วมเพราะว่าเมื่อกี้เราผมบอกว่าผู้ลดไอสารสงตัวนั้นอ่ะมันไปลดอาการการโจมตีตับอ่อนก็จริงลดการทําให้เกินลื้อต่ออินซูลินก็จริงแต่สารสองตัวนี้เหมือนกันที่เป็นตัวที่สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกินสีเขียวควบแต่ขอให้กินคนละเวลากันถ้าอย่างนี้ก็คือเช้าฟ้าสองเม็ด ตรงไหนก็ได้ครับกลางวันสองเม็ดเขียวแล้วก่อนนอนสองเม็ดสีฟ้าได้ใช่ไหมฮะได้ครับเท่ากับเขียวกินกลางวันคือคือคือขนาดนี้เนี่ยคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บิมแล้วกินมาทุกตัวก็คงจะรู้ว่าเมื่ออาการตรงนี้มันมีมากตรงไหนเรากินตัวอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่าไปกินพร้อมกัน แต่จะไปกินพร้อมกันเดยวไปกินพร้อมกันอ่าล่ะ,อะอขอบคุณคุณทวีวันนะครับมา